สดๆเลยด้วยนะคะ กับเพลงนางฟ้านั่นเองเจอกันหลังโฆษณาค่ะ
ให้คิดตอนไหนอะคะ อยากจะกรี๊ด พูดซีนี้เราจะกรี๊ดทุกทีอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นเต้นไงเอาขึ้นสิ ตื่นเต้น
เปิดไมค์เลยนะ
อีป้ามันตื่นเต้นมากเอาขาขึ้น
เหมือนแบบ
เอาที่วางเอาอัลบั้มวางอัลบั้มวาง โอ้โห อะไรอ่ะ
ฮัลโหลดิ
โดมตะกอนใดเนี่ย
ฮัลโหลดิวได้ไหม one two three
แปดครับ
ขอบคุณมาก
มันทำไมต้องแปดทุกที
ต้องแปดอ่ะ
เขาก่อนก็แปด
ทำไมต้องแปด
ห้าหกเจ็ดแปดมาจากเอ้ยห้าหกเจ็ดมาจากบ้าน ใช่
ก็อยากรู้ว่ามันแปด
เป็นรูปดาว
ขอได้ไหมกางเกงอ่ะ
เพลงขึ้นแล้วนี่นี่ฟลอร์อยู่นี่เลยนะ
เดี๋ยวไม่เกิดนะ
คนดู
เดี๋ยวดิวไม่เกิดนะ
อย่าชี้ช่องนะ
อย่าชี้ช่อง
อนันดามาจ้ะ
แนะนำนะครับนี่คือพี่อนันดา
ขอขอลายเซ็นหน่อยดิ
โดนไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนมาเหรอคะ
โดนแดดเลียครับ ผมเป็นอนันดาผมแล้วกัน
ใครเป็นฟ้าหมอง
ไม่มีใครฟังอนันดวงเลย
ฟ้าหมองฟ้าหมองอยู่นู่นไหน
ว่าแต่พี่ว่าแต่
ปุ้ยอนันดากับฟ้าหมอง
คือร้องก่อน
ร้องก่อน
ได้ ได้
ตก
เคยไปสมัครเกียรติสภาแต่
เด็ก
ให้กินเดินออกมาเป็นนางฟ้าเปรียบเทียบกับพี่ต้าเลย
ห้าสี่ สามสอง คิวค่ะ เตรียมตัวนะครับ ห้าสี่ สามสอง
นั่งเต้นใช่ไหม
ใช่มาแต่ไกล ไม่เหมือนใคร อยู่ยังไงก็แน่นอนกว่า กว่าเคยพบเจอ ภาพออกจะชัด คุณสมบัติ จัดว่าเกินที่เคยเจอมาทุกคน แทบทนไม่ไหว ไปอยู่ตรงไหนที่ใดมาตั้งนานทำไมไม่เคยผ่านมาให้เห็น ไม่ธรรมดายิ่งมองยิ่งเด่น ใจฉันมันยังสั่น ไม่หาย ทำไมน่ารักขนาดนั้น เธอหลุดจากฝันมาหรือไง นี่แหละที่หามานานประมาณอย่างนี้และโดนใจไม่คิดว่าจะมาเจอแถวนี้เพิ่งหล่นจากฟ้าหรือไงนะ หล่นใส่ใจฉันเข้าพอดี จะมองมุมไหนก็โดนไม่ธรรมดาอย่างนี้ไม่ค่อยมีอย่างนี้เพิ่งลงมาชัดๆเลย ยิ่งกว่าเคยพบ คนนี้จบ ดูยังไงก็เข้าไปทุกทุกอย่าง เข้าทางหัวใจ ไปอยู่ตรงไหนที่ใดมาตั้งนาน ทำไมไม่เคยผ่านมาให้เห็น ไม่ธรรมดายิ่งมองยิ่งเด่น ใจฉันมันยังสั่น ไม่หาย ทำไมน่ารักขนาดนั้น เธอหลุดจากฝันมาหรือไง นี่แหละที่หามานานประมาณอย่างนี้และโดนใจไม่คิดว่าจะมาเจอแถวนี้เพิ่งหล่นจากฟ้าหรือไงนะ หล่นใส่ใจฉันเข้าพอดี จะมองมุมไหนก็โดนไม่ธรรมดาอย่างนี้ไม่ค่อยมีอย่างนี้เพิ่งลงมาชัดๆเลย หล่นจากฟ้าหรือไงนะ ลงใส่ใจฉันเข้าพอดี จะมองมุมไหนก็โดนไม่ธรรมดาอย่างนี้ไม่ค่อยมี อย่างนี้เพิ่งลงมาชัดๆเลย อย่างนี้คือนางฟ้าใช่เลย